ค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สองของ Divas Cafe คุณผู้ชมค่ะวันนี้เสียงแขกอาจจะเย็นเยียบไปสักนิด <laughs> สักนิดนึง แล้วปากก็แบบว่าขยับไม่ถนัดเลยจานเฟแข็งมาก
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
เพราะว่าสตูดิโอเราหนาวมากวันนี้พูดผิดพูดถูก
คุณ คุณผู้ชมสังเกตเห็นได้นะคะ ด้านหลังเนี่ย ฉากของเรานะคะ เต็มไปด้วยหมอก
จริงๆแล้ววันนี้เราไม่ได้จัดที่สตูดิโอค่ะคุณผู้ชมวันนี้ Divas Cafe ของเราเป็น Divas Cafe พิเศษค่ะ เราย้ายไปขั้วโลกเหนือ
กาแฟอปาครี
หนาวมาก ปกติข้างหลังพี่เบียร์เนี่ยต้องเป็นสีเข้มๆเนาะเวลาไปมองไปเนี่ย
ค่ะ
แต่วันนี้รู้สึกว่าหมอกจะลงหนาค่ะ
แล้วก็แต่งตัวผิดฤดูไปนิดนึงทุกคน
ขอขนเฟอร์ด่วนนะคะ
อะไรอย่างนั้น หนาวมากอ่ะเดี๋ยวกลับมานะคะ
ค่ะ
ก็ขอ warm up ด้วยการแซวกันเองเลยนิดนึง ไม่งั้นแขกก็แบบว่าตัวแข็งทื่อ ก็เมื่อวานนะคะศปชเปิดฉบับสมบูรณ์รายงานสลายการชุมนุมนะคะปี ห้าสาม นะคะ ซึ่งในหัวข้อข่าวจากประชาไทยก็บอกว่าในขณะที่ฉบับของคอปแล้วก็ของกรรมการสิทธิ์เนี่ยยังไม่ได้ออกมานะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
รายงานฉบับสมบูรณ์ค่ะอาจารย์เฟย์พี่เบียร์มีความหนาถึง
อืม
เก้าร้อยสามสิบสาม
น่าตื่นเต้นมากค่ะ
หน้า
ค่ะ
ข้อเท็จจริงการสลายชุมนุมเดือนเมษายนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เชื่อว่าเป็นฉบับผู้สูญเสียที่ละเอียดที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย
ค่ะ
นะคะ ซึ่ง ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ มีการจัดแถลงข่าวรายงานความจริงเพื่อความยุติธรรม เหตุการณ์และผลกระทบจากการสลายการชุมนุมเมษาพฤษภา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ของศูนย์ข้อมูลประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการสลายชุมนุมเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่ง การเปิด เผยข้อมูลนี้นะคะจะไม่ได้มีไม่ได้จัดแค่ที่กรุงเทพเท่านั้น แต่หลังจากนี้จะเดินสายอภิปรายรายงานทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานี นอกจากจะมีหนังสือความหนา เก้าร้อยเก้าสิบสามหน้าแล้วนะคะคุณผู้ชมยังมีเว็บนะคะชื่อ
อืม
พิก สองพันสิบ ดอท โอ อาร์ จี
ค่ะ
ซึ่งยังเป็นเว็บไซต์ชั่วคราว แต่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้นะคะจะมีอย่างที่เราเห็นนะคะที่ปรากฏอยู่บนจอก็เป็นอินโฟกราฟิกแสดงรายละเอียดผู้เสียชีวิตในจุดต่างๆค่ะซึ่ง
ค่ะ
กำหนดพิมพ์ของรายงานฉบับสมบูรณ์นี้นะคะคุณผู้ชมจะหาอ่านได้ที่ไหนก็จะเริ่มวางแผงค่ะวันที่หนึ่งกันยายนนี้แล้วจะเปิดดาวน์โหลดฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ รู้สึกว่าจะเปิดดาวพร้อมกับจะเปิดดาวน์โหลดอ่ารู้สึกว่าจะเปิดดาวน์โหลดแล้วนะคะ
ค่ะ
รู้สึกเว็บไซต์นี้มีแล้วอะนะคะ
อ๋อ
มีแล้วแต่
อย่างนั้น
ค่ะ
ว่ายังเป็นชั่วคราวอยู่แล้วก็ยังยังไม่สมบูรณ์ค่ะแต่ว่าเข้าไปดูอินโฟกราฟิกต่างๆได้นะคะซึ่ง
อ๋อ ยังไม่มีตัวเอกค่ะ
อาจารย์พวงทองนะคะก็ได้บอกว่า ข้อจำกัดนะคะของคณะทำงานที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะมีรวบรวมข้อเท็จจริงออกมาได้ความยาวเป็นพันหน้าเนี่ยนะคะก็ยังมีข้อจำกัดของคณะทำงานก็คือไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลภาครัฐ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอำนาจในการเรียกเอกสารหรือเจ้าหน้าที่มาให้ข้อมูลแต่ก็ได้มีความพยายามที่จะรวบรวมข้อมูลเอกสารทางการเท่าที่มีการเผยแพร่
ค่ะ
หามาไว้ได้ทั้งหมดรวมถึงหลักฐานนี้สำคัญมากนะคะคลิปวิดีโอ
ค่ะ
ที่ถูกเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตจำนวนมากแต่ส่วนใหญ่
อืม
ถูกลบ
ปัจจุบันนี้ถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วเออแขกคิดว่าสิ่งที่อาจารย์พวงทองพูดนะคะน่าฟังมากอาจารย์พวงทองบอกว่านี่เป็นรายงานที่สะท้อนเสียงและมุมมองของประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อ และจะเป็นเสมือนคำประกาศต่อสังคมไทยว่า
เดือนเมษายนถึงพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ
เราจะไม่มีวันยอมรับความพยายามใดๆ ที่จะให้ผู้ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงผู้ที่สูญเสียลืมเงียบเฉยและยอมจำนนต่อความอยุติธรรมเราไม่มีวันยอมรับการเปลี่ยนการก่ออาชญากรรมต่อประชาชนให้เป็นสิ่งถูกกฎหมาย
ค่ะ
เราไม่มีวันไม่ยอมรับวัฒนธรรมการบูชาความปรองดองและความมั่นคงของรัฐแต่ดูถูกเหยียบย่ำสิทธิเสรีภาพและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของผู้ถูกกระทำเราจะไม่มีวันยอมรับวัฒนธรรมการเมืองที่ช่วยโอบอุ้มประเพณีของการปล่อยให้ผู้กระทำผิดมีอำนาจลอยนวล
ค่ะ
อืม
ก่อนที่จะไปเรื่องรายละเอียดนิดนึงก็คุณผู้ชมอาจจะตั้งคำถามสำหรับบางท่านว่าเอ้ยตกลงคณะที่ทำงานศปชเนี่ยเป็นใครนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยศปชเนี่ยทำงานแถลงข่าวมาถึงสองครั้งก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราจำได้จะมีครั้งหนึ่งที่ทำเรื่องความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่าน โดยนำเสนอกรณีศึกษาจากประเทศต่างๆ ที่เขาผ่านเหตุการณ์การสูญเสียการสังหารกลางเมืองนะคะ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบข้อมูลให้เราทราบนะคะ
ค่ะ
ซึ่งศปชเนี่ยเป็นคณะของกลุ่มนักกิจกรรมค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ร่วมกับนักวิชาการกลุ่มสันติประชาธรรม แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทำงาน ห้าถึงหก คนโดยโดยโดยการลงพื้นที่เก็บข้อมูลนะคะ สัมภาษณ์พยาน สัมภาษณ์ผู้ได้รับผลกระทบนะคะ แล้วก็เคยแถลงข่าวมาแล้วสองครั้งอย่างที่ที่ดิฉันรายงานให้ทราบนะคะ คราวนี้ก็มีคนรายงานผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมนะคะ ว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบจัดทำรายงานเรื่องการสลายการชุมนุมปี ห้าสาม มีอีกสองหน่วยงานนะคะ
ค่ะ
ก็คือคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองแห่งชาติ หรือคอปซึ่งจริงๆแล้วหมดอายุการทำงานไปแล้วตั้งแต่สิ้นกรกฎาคมนะตอนนี้ไม่ค่อยได้ยินข่าวเลยนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมีกำหนดว่าเขาจะต้องนำเสนอรายงานฉบับเต็มออกในราวเดือนสิงหาคมนะคะ
ค่ะ
อีกหน่วยงานหนึ่งนะคะที่เป็นหน่วยงานทั้งสองอันเนี่ยต้องเป็นหน่วยงานของรัฐพูดง่ายๆนะคะ อีกหน่วยงานหนึ่งก็คือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ ที่เราพูดถึงบ่อยๆในรายการนะคะ
ค่ะ เพราะเรารัก
ก็ ว่าเรารัก ว่าเขาไม่ได้นอนหลับทับสิทธิมนุษยชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเคยมีถ้าคุณผู้ชมจำได้เคยเคยมีร่างรายงานของเขาเล็ดลอดออกมานะคะในพื้นที่สื่อนะคะแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยในเดือนกรกฎาคมปีที่ปีที่แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังนำกลับไปพิจารณาใหม่อีกครั้งโดยนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระหนึ่งในอนุอนุกรรมการที่ร่วมจัดทำรายงานกล่าวว่าร่างรายงานฉบับสมบูรณ์เขียนเสร็จแล้วแต่ว่าจะต้องเข้าที่ประชุมของคณะกรรมการสิทธิก่อนเผยแพร่สู่สาธารณชนเพราะฉะนั้นรายงานของศปชเป็นรายงานของภาคเรียกว่าเป็นภาคประชาชน
ค่ะ อืม
ภาคประชาชน
ค่ะ
อืม
จริงๆค่ะ ซึ่งก็เป็นความร่วมมือของนักวิชาการทั้งอย่างอาจารย์เกษมก็มาจากคณะอักษรศาสตร์
อืม ค่ะ
ค่ะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
อาจารย์พวงทองมาจากคณะรัฐศาสตร์
ค่ะ
คณะทำงานก็ยังมีอาจารย์อย่างอาจารย์เวียงรัตน์เนติโพนะคะ
เวียงรัตน์ค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่รัฐศาสตร์อาจารย์เกษมเอ่อ
นัก ค่ะ
อาจารย์บัณฑิตนะคะ
ค่ะ เอ่ออยู่อยู่รามคำแหงนะคะมีอาจารย์กฤตยานะคะอันนี้เป็นหัว
แล้วก็ รามคำแหงค่ะ ค่ะ
เอ่อหัวหน้าเลยอาจารย์
มหิดล
ค่ะ
ค่ะ
กฤตยาอาชาวนิจกุลนะคะเป็นอาจารย์จากศูนย์
ค่ะ
สิทธิมนุษยชน
สิทธิมนุษยชนมหาลัยมหิดลนะคะ
ค่ะ
ข้อมูลจากสไลด์ของอาจารย์กฤติยาน่าสนใจมากเลยค่ะ พี่เบียร์บอก
อืม
ค่ะ
ว่าการปราบปรามประชาชนเมษาพฤษภานะคะ กองทัพไทยระดมกำลังไม่ต่ำกว่า สามหมื่น นาย พร้อมอาวุธครบมือเพื่อมาปราบปรามคนเสื้อแดง สามหมื่น นายนะคะ
ค่ะ
ขนลุก
มีการเบิกกระสุนจริง ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นัด
ค่ะ
ส่งคืน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นัด สรุปใช้กระสุนจริงยิงใส่ประชาชนไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบสาม
ค่ะ
นัด
แต่อันนี้ก็ยังเป็นข้อมูลที่กองทัพบกเองก็คือคือไม่ได้พูดตรงๆปฏิเสธอยู่นะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
โอเคตัวเลขใช่ว่า
ค่ะ
ยืมไปเท่านี้เบิกแต่ส่งคืนเท่านี้แต่ไม่มีความกระจ่างจากกองทัพว่าไอ้
ค่ะ
ค่ะ
ที่ไม่ส่งคืนเนี่ยเอาไปทำอะไร
อยู่ที่ไหนค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ก็มาดูต่อนะคะ เบิกกระสุนสไนเปอร์ สามพัน นัด
ค่ะ
ส่งมอบคืน แปดร้อยแปดสิบ นัด ใช้กระสุนสไนเปอร์ยิงไป
อืม
สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นัด เบิกกระสุนยางเพียง หนึ่งหมื่น นัด ส่งมอบคืน สามพันสามร้อยแปดสิบ นัด ใช้กระสุนยางไป หกพันหกร้อยยี่สิบ นัด อันนี้เป็นการนำเสนอสไลด์ของอาจารย์กฤติยานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์กฤติยากล่าวว่า มันแขกเอออาจารย์ใช้คำนี้ซึ่งแบบ
อืม
แขกรู้สึกว่าใช่เลย คือเป็น
อืม
อืม
ความตายที่พล่าเลือน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
เพราะมองไม่เห็นชัด
มองไม่เห็นชัดแล้วก็เออ
อืม
ความอัปลักษณ์ความ คืออาจารย์บอกว่า รายงานศปชเนี่ยจะเป็นหนังสือเล่มแรกในประวัติศาสตร์ประชาธิปไตยที่ให้รายละเอียดผู้เสียชีวิตเป็นรายๆไป
อืม
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยข้อมูลแบบนี้ค่ะพี่เบียร์มันจะเป็นเพียงเชิงอรรถ เป็นเพียงฟุตโนตเล็กๆว่าใครตายจำนวนเท่าไหร่ แต่งานเล่มนี้ของศปชต้องการจะบอกว่าเชิงอรรถนี้มีความสำคัญ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้การอำพรางความอัปลักษณ์และความอำมหิตของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งอย่างกรณีของการทำงานของ คอปก็มีทั้งความอีหลักอีเหลือ
อืม
มีความขัดแย้งในตนเองในการค้นหาความจริงกับการปรองดอง
ค่ะ
ส่วนคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็ล้มเหลวในการทำหน้าที่นี้โค้ดมาจากอาจารย์กฤติยาซึ่ง
ชัดเจนมากนะคะ
มาจากศูนย์สิทธิมนุษยชน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วอาจารย์กฤติยาก็บอกว่าความตายที่พร่าเลือนนี้คืออะไร เพราะว่าผลการชันสูตรพลิกศพเนี่ย สรุปได้เลยว่าการชันสูตรนะคะไม่ได้รับความเอาใจใส่จากแพทย์มากพอในการทำรายงานชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียด
โอ้โฮ ค่ะ
อันนี้เจ็บปวดมากค่ะ
ที่มีอยู่ก็มีความหละหลวม
อืม
ค่ะ
ข้อมูลผิดพลาดหลายรายจนญาติของผู้เสียชีวิตต้องทำคำร้องเช่นกรณีของนายอัครเดชขันแก้วผู้เสียชีวิตที่ถูกยิงในวัดปทุม
ค่ะ
รายงานการชันสูตรในรายการรายงานการชันสูตรศพเนี่ยบอกว่าตายเพราะว่าถูกทุบด้วยของแข็ง
อืม
ของแข็งเล็ก
ของแข็งนะคะ
ที่มันติงยิงมาจากฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเอออาจารย์กฤติยาบอกว่าความยุติธรรมที่ล่าช้าคือการปฏิเสธความยุติธรรม
ค่ะ อืม
ๆ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เสนอค่ะอาจารย์เฟย์บอกว่าอยากให้
ค่ะ ค่ะ
ดี เอส ไอ โอนเรื่องกลับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้มีการไต่สวนการตายเพื่อให้เกิดความชัดเจนโดยเร็ว
ค่ะ
ที่ผ่านมา ดี เอส ไอ ใช้เวลานานมากจนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงยอมแถลงว่าการตายแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มหนึ่งคิดว่าเป็นการกระทำกับนปชและกลุ่มเกี่ยวพันจำนวนสิบสองรายกลุ่มที่สอง เอ่อพบพยานแล้วว่าเกี่ยวกับการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐตอนแรกระบุว่ามีสิบสามรายแต่ล่าสุด สิบแปด เอ่อพฤษภาคมที่ผ่านมาระบุว่ามี
ค่ะ
ยี่สิบสอง รายยี่สิบสอง
อืม
ศพนะคะกลุ่มที่สามสอบสวนแล้วแต่ไม่ปรากฏตัวผู้กระทำผิดถึง หกสิบสี่ รายแบ่งเป็น
อืม
สิบแปด คดี
ค่ะ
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 แล้วยังมีของอาจารย์เกษมอีกนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะอักษร
ค่ะ
อักษรศาสตร์
ศาสตร์จุฬา
ค่ะ
แต่ว่าดูสไลด์นี่ก็น่าสนใจนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก่อนที่จะไปถึงอาจารย์เกษมสาเหตุการตายถูกยิง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะตายเพราะว่าระเบิด เก้าเปอร์เซ็นต์ ตายเพราะเหตุผลอื่นๆ สี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถูกยิงที่ศีรษะและลำคอนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ศีรษะและส่วนอื่น สี่เปอร์เซ็นต์ ถูกบริเวณหน้าอก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ บริเวณลำตัวถึงเข่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ระบุ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนอื่นๆนะคะก็ถูกแก๊สน้ำตานะคะล้มหัวกระแทกพื้นอย่างแรง แล้วก็ขาดขาดอากาศหายใจค่ะ
ค่ะก็จะเห็นว่าจากตัวเลขนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าที่สีการยิงไปที่ศีรษะและคอ มีมากที่สุดเท่าๆกับการยิงไปที่ลำตัวถึงเข่า คือมันเป็นหลายๆคนก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่าการยิงที่ศีรษะกับคอเนี่ยมันแน่นอนว่าจะต้องมีพลแม่นปืน
ค่ะ
แน่นอนหรือภาษาบ้านๆนะคะ เราเรียกว่า sniper นั่นแหละ อาจจะไม่ต้องใช้เป็นอาวุธปืนที่เรียกว่า
อืม
sniper แต่ใช้ปืน เอ็ม สิบหก แล้วมาติดลำกล้อง แล้วก็ จ่อยิงไปยังที่ศีรษะเนี่ย ภาษาบ้านๆเราก็เรียกว่า sniper นะคะ
คุณหันมาทางดิฉันทำไมคะ
คือคือเราดูเปอร์เซ็นต์ของเอ่อบริเวณที่ถูกยิงอะค่ะทั้งศีรษะและหน้าอกมันเป็นจุดสำคัญมันเหมือนกับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ว่าหมายหมายเอาชีวิตน่ะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วนะคะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็มาถึงเอ่อของอาจารย์เกษมนะคะก็ได้กล่าวว่า ได้ให้ความคิดเห็นต่อพลวัตทางการเมืองของคนเสื้อแดงนะคะ
ค่ะ
ว่าเออ คนเสื้อแดงได้ก้าวพ้นข้อกล่าวหาว่าอยู่ในเงาของทักษิณนะคะมีการเรียกร้องความเป็นธรรมยอมไม่ได้กับคนเจ็บคนตาย ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่คนประชาชนลุกขึ้นมาให้ข้อมูลกับศปชแม้ว่าจำนวนหนึ่งนะคะการเก็บข้อมูลของศปชก็คุณขวัญระวีก็บอกว่าบางทีคนเสื้อแดงตอนแรกก็ไม่ยอมให้ข้อมูลเพราะคิดว่าเจ้าหน้าที่ที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยเป็นเอ่อเจ้าหน้าที่ที่มาจากกอรมน
ค่ะ ค่ะ อืม
อืมค่ะ
อืมหรือเปล่า
ก็มีความไม่ไว้วางคือ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าไอเนี้ยจะเห็นความหวาดระแวงในหมู่ประชาชนที่มีต่อหน่วยงานของรัฐด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่ามาจากไหนกันแน่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เกษมยังกล่าวนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ว่าเอ่อเรื่องปมปัญหาสำคัญเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจำได้คือย้อนกลับไปว่าทำไม รัฐบาลนะคะกับกองทัพเนี่ยถึงใช้ความรุนแรงและทำไมสังคมถึงอนุมัติยอมให้ใช้ความรุนแรงในการปราบของประชาชนพี่น้องคนเสื้อแดงนะคะ
ค่ะ
เพราะข้อข้ออ้างสำคัญก็คือเรื่องชายชุดดำ
ค่ะ
ที่มานะคะอาจารย์เกษมก็เลยกล่าวถึงปมปมปัญหาสำคัญเรื่องชายชุดดำนะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งคนเสื้อแดงก็เห็นว่าเป็นฮีโร่มาช่วยในเวลาที่เพลี่ยงพล้ำแต่สอชเนี่ยเห็นว่าเป็นผู้ร้ายนะคะ ก็เขาอาจารย์เห็นว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเราใช้เป็นข้ออ้าง หน่วยงานใช้เป็นข้ออ้าง แต่ไม่มีความชัดเจนเลย เป็นปริศนาอยู่จนกระทั่งบัดนี้ภายในกองทัพเอง
อืม
แต่ถูกใช้มาเป็นข้ออ้างสร้างความชอบธรรมในการที่จะปราบด้วยความรุนแรงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคือประเด็นที่แขกคิดว่าเราต้องคิดกันให้มากก็คือว่าถึงทุกวันนี้ค่ะเรายังหาตัวชายชุดดำไม่เจอ
อืม
ในขณะที่เราไม่รู้ว่าชายชุดดำเป็นใครเนี่ยชายชุดดำเนี่ยวาทกรรมว่าด้วยชายชุดดำเนี่ย กลับถูกใช้เป็นสิ่งที่สร้างความชอบธรรมให้กับรัฐบาลและกองทัพที่นำมาสู่การปราบปรามประชาชนอย่างรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรายังจะมาคุยกันต่อในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเรายังอยู่กับเรื่องรำลึกถึงนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่เพียงแต่รำลึกนะคะนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยที่ภาคประชาชนค่ะมีการรวบรวมนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้ไว้อย่างละเอียดรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐาน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เรียกว่าแจกแจงเป็นคนๆไปเลยทีเดียว
ค่ะ
นะคะแล้วก็คือจะไม่ยอมให้เกิดความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นอีก
นะคะ
ค่ะ
ในอนาคตต่อไปนะคะที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราต้องการความยุติธรรมในวันนี้แต่เพื่อป้องกัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นอีกในอนาคตแล้วก็จะไม่ให้เกิดสิ่ง
เราหวังว่า ค่ะ
ที่เรียกว่าความล่าช้าของความยุติธรรมคือ การไม่มีความยุติธรรมนั่นเองคือการปฏิเสธความยุติธรรมนั่นเอง
ใช่ความไม่ยุติธรรม ดิฉันว่าเก้าร้อยสามสิบสาม หน้านี่มีความหมายมากค่ะคือมันบอกเลยค่ะคุณคะว่าไม่มีใครยอมอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ ใช่
อืม
ค่ะ
ดิฉันว่าคำนี้มันสำคัญมากแล้วก็ควรจะเป็นที่สะกิดใจของคนจำนวนมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่สำคัญพี่เบียร์ลองคิดดูว่ารายงานเก้าร้อยกว่าหน้าเนี่ยคณะทำงาน ทุกคนมาด้วย ความเป็นอาสาสมัครอะค่ะ
ค่ะ
คณะทำงานเนี่ยมีไม่ได้มีเงินเดือนไม่ได้มีทุกคนสละเวลาจากงานประจำนะคะ
ค่ะ ไม่มีค่าเหนื่อย
ไม่มีค่าเหนื่อยพูดง่ายๆแล้วก็ยังต้องมาเบียดบังอาชีพอาชีพหลักอีก
ค่ะ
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 เพื่อนดิฉันก็เป็นหนี้เป็นสินกันไปหลายคนนะคะทุ่มเทแรงกายแรงใจ
รู้สึกจะมีอยู่คนเดียวนะคะ
ทุ่มเทแรงกายแรงใจ
ที่คุณก็รู้ว่าใครอะไรอย่างนี้
ทุ่มเทแรงกายแรงใจมานั่งทำงานฉบับ่นี้ค่ะ
ค่ะ ใช ก่อนก่อนที่จะไปเรื่องเอ่อข่าวเกี่ยวกับกองทัพนิดนึงนะคะก็ขอสรุปประเด็นของศปชนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณขวัญระวีวังอุดมนะคะ
ค่ะ
จากโครงการจัดตั้งสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษาเนี่ยก็พูดอย่างที่พี่แขกพูดก็คือเรื่องในอนาคตนะคะ นอกจากท่านอาจารย์หลาย ๆ ท่านจะพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
คุณขวัญระวีคุณขวัญระวีนะคะ เสนอว่าสิ่งที่ต้องดำเนินการต่อไปคือต้องสร้างความจริงให้ปรากฏ ไม่ว่าผ่านวิธีการไต่สวน ตั้งคณะกรรมการอิสระที่เป็นกลาง นำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ ห้ามใช้ศาลทหารหรือพิจารณาคดีลับ สร้างหลักประกันว่ามาตรา สิบเจ็ด พรกฉุกเฉินจะไม่เป็นอุปสรรค ห้ามใช้โทษประหารชีวิต ชดเชยเยียวยาอย่างทั่วถึง ปฏิรูปกลไกสถาบันที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วยังมีค่ะ นอกจากนักวิชาการแล้วยังมีทนาย ทนายคุณสวรักษ์โพงามนะคะ ซึ่งเป็นทนายความอิสระนะคะ ก็เข้าไปลงพื้นที่รวบรวมคุยกับผู้ต้องหาต่างๆนะคะ
ค่ะ
แกก็ให้ข้อมูลนะคะว่าในการชุมนุมที่เก็บข้อมูลหลังจากการสลายการชุมนุม ห้าสาม จนถึงเมษา ห้าห้า เนี่ย พบว่าประชาชนถูกจับกุมมีถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ดคน
อืม
ซึ่งบางคนไม่ได้ร่วมชุมนุมด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะคะ แล้วจากจำนวนทั้งหมดเนี่ยถูกดำเนินคดี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม คน
เยอะมาก
โดย เยอะมากนะคะ โดยกรุงเทพเป็นพื้นที่ที่มีคดีมากที่สุด
ค่ะ
คำถามง่ายๆของเฟยเลยนะ คือคนโดนจับมากขนาดนี้ ทำไมในสื่อกระแสหลักเราไม่เคยได้ยินเสียงของพวกเขาเลย ทำไมเสียงของพวกเขาถึงถูกทำให้กลืนหายไป
ค่ะ
ราวกับว่าคนเหล่านี้ไม่มีตัวตน ทำไมตำรวจ ดี เอส ไอ ไม่เราไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเลยว่าคนเหล่านี้เป็นใครอย่างไรนะคะ
ค่ะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
คุณกรรมการสิทธิ์ขา คุณอยู่ที่ไหนในโลกคะ
ค่ะ ค่ะลองเมื่อกี้กรุงเทพมีคนที่ได้รับถูกดำเนินคดีมากที่สุดนะคะ
ค่ะ
รองลงมาคือภาคอีสานนะคะ โดยแยกลักษณะการฟ้องได้สามลักษณะคือ หนึ่ง คดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน สอง คดีอาญาทั่วไปที่ไม่ได้ฟ้องด้วยพรกฉุกเฉิน และ สาม การฟ้องพรกฉุกเฉินร่วมกับความผิดอาญาฐานอื่นนะคะ
อืม
คราวนี้มีหลายในหลายคดีนะคะที่คุณสวรักษ์ชี้ให้เห็นว่าการดำเนินคดีเนี่ยมีปัญหาเพราะมีการรวบรัดมากเลยนะคะ บางคนเนี่ยหลายคดีเลยเกี่ยวกับพรกฉุกเฉินเนี่ยถูกตัดสินลงโทษหนึ่งปีค่ะ แล้วจำเลยเนี่ยอุทธรณ์
ค่ะ
ปรากฏว่าศาลอุทธรณ์ยกฟ้องค่ะ เพราะการดำเนินคดีในศาลชั้นต้นผิดระเบียบ
อืม
ศาลอุทธรณ์เชื่อว่าไม่ได้แจ้งสิทธิ์ให้จำเลย คำพิพากษาไม่ชอบก็ต้องกลับมาดำเนินคดีใหม่ เมื่อมาดำเนินคดีใหม่ก็คือปัญหานะคะ ดูปัญหานะคะ พยานโจทก์ที่ใช้ส่วนมากเป็นทหาร
ค่ะ
และปรากฏว่าทหารก็กลับภูมิลำเนาของตัวเองแล้ว ต้องไปสืบพยานการตามแหล่งที่อยู่ของทหารตามจังหวัดต่างๆ แต่ผู้เสียหายต้องยอมจำนนในการต่อสู้ เพราะว่าไม่มันมีค่าใช้จ่ายสูง ไม่สามารถที่จะดำเนินการสืบคดีได้
อืม
นะคะแล้วก็จากการอ่านคำฟ้องหลายคดีเนี่ยพบว่าพยานหลักฐานหลายชิ้นที่ถูกมาใช้เพื่ออ้าง แจ้งความแจ้งความดำเนินคดีเนี่ย ว่าฝืนฝืนพรกฉุกเฉินนะคะหลักฐานคืออะไรคะคุณผู้ชมตีนตบค่ะ ธงนปชหมวกผ้าพันคอพลุแล้วก็ตะไลเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
คุณเสาวลักษณ์ยังกล่าวด้วยค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยมีผู้ที่ติดคุกอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีเนี่ย จะไม่ได้รับการประกันตัวนะคะมีจำนวนถึงยี่สิบสองคน โดยเธอระบุว่าการใช้พรกฉุกเฉินส่งผลกระทบต่อกระบวนการดำเนินคดีคือมีการซ้อมค่ะ มีการจูงใจให้รับสารภาพแต่กระบวนการแต่ปัญหาของกระบวนการยุติธรรมนั้นเนี่ยมีมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เพิ่งมามีช่วงเสื้อแดงชุมนุม
อืม
เพียงแต่การชุมนุมในทางการเมืองทำให้เห็นสองมาตรฐานของกระบวนการยุติธรรมและขอเรียกร้องให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นรัฐบาลที่เติบโตมาจากหยาดเหงื่อและเลือดเนื้อของคนเสื้อแดงดำเนินการให้สิทธิการประกันตัวแก่นักโทษการเมืองค่ะ
แล้วก็เชื่อมโยงกับเรื่องที่เราเคยคุยกันไปค่ะอาจารย์เฟย์เกี่ยวกับที่อาจารย์สาวัตรีได้ไปพูดที่
อืม ค่ะ
งานปฏิญญาหน้าศาลนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คะว่า คนที่ถูกดำเนินคดีโดยการฟ้องอย่างผิดระเบียบนี้นะคะที่ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องแล้วก็ส่งเรื่องกลับมาว่าตอนศาลชั้นต้นเนี่ยฟ้องผิดระเบียบแต่ขอโทษนะคะกว่าเรื่องจะไปถึงตรงนั้นเขาติดคุกฟรีๆไปแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ใช่แล้ว
คนเหล่านี้เมื่อ
อืม
ออกจากคุกไปเนี่ยเมื่อสมมติว่าศาลยกฟ้องไปแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยาชดเชยใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ติดเป็นปี ๆ ก็ม
ติดเป็นีปีๆแล้วมันแปลว่าอะไรคะชีวิตเขาหนึ่งปีหลังจากนั้นโดนซ้อมด้วยนะคะเสียสุขภาพจิตด้วยเสียสุขภาพ
นะคะ
อืม
กายด้วยเสียขวัญเสียกำลังใจ
บางคนเสียครอบครัวไปเลยนะคะค่ะ
เสียครอบครัวนะคะก็คือ
ยังไม่นับถึงนับเรื่องหนี้สินอีกนะคะหลายคนเป็นหนี้เป็นสิน
อา ค่ะ
เพราะว่าสมมติว่าติดคุกปีหนึ่งไม่ได้ทำงานหนึ่งปี
เพราะว่าต้อง ค่ะ
แล้วก็
ลูกเมียทั้งหลายนะ
ลูกเมียกินอะไรนะคะหลักก็คือปัญหาหนี้สินที่จะตามมาเนี่ยค่ะแล้วก็เนี่ยยังมีคนไม่ได้รับประกันตัวอีกยี่สิบสองคนนี้ค่ะคิดว่าก็เป็นเรื่องสำคัญที่
อืม
สังคมไทยควรจะให้ความเอาใจใส่ให้มากขึ้นแล้วก็อย่างที่อาจารย์เฟย์บอกว่าเราไม่ได้ยินเสียงเหล่านี้ในสื่อ
ค่ะ
อืม
กระแสหลักเลยแม้แต่
อืม
ค่ะ
น้อยเวลาเราดูสื่อกระแสหลักนะคะมันเหมือนกับว่าไม่เคยมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นในสังคมไทยเลยตอนนี้บ้าน
ค่ะ
ทุกอย่างจบไปหมดแล้ว
เมืองก็ ทุกอย่างจบไปหมดแล้วเราก็ร้องเพลงกินข้าวเต้นรำไป
ค่ะ
มีปัญหา
เที่ยวในการ
สื่อกระแสหลักมีปัญหานี่ไงคุณไก่อูไง
ปกติ
จะได้ยินเสียงคนแบบนี้แหละค่ะ
<laughs> เอามาดูสิ
ค่ะ
อ่ะ
ดังเชียว
ได้ยินเสียงดังมาก
ก่อน
ดังเชียว
เลยนะคะ
มาดูการว่อนเน็ตแฉคำสั่งศอฉเรื่อง sniper นี่เป็นข่าวจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์เฟย์มีคำสั่งนะคะ มีเอ่อเอกสารโผล่ว่อนเน็ตหลักฐานอ้างคำสั่งศอฉให้ใช้ sniper ในเหตุการณ์สลายเสื้อแดงเมษาพฤษภาพ่อแม่เหยื่อเรียกร้องกองทัพร่วมมือกับ ดี เอส ไอ และตำรวจส่งทหารมาให้ปากคำเพื่อมัดตัวคนสั่งการฆ่า เก้าสิบแปด ศพนะคะซึ่งเออ
ค่ะ
ก็มี เอกสารนี้เริ่มเผยแพร่ในเว็บไซต์ประชาไท
ค่ะ
มาก่อน ซึ่งเราคงไม่ลงรายละเอียดนะคะอาจารย์เฟย์หรือว่าอาจารย์เฟย์อยากจะอ่านรายละเอียดก่อน แต่แขกคิดว่า
ก็ ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูนะคะว่า
เข้าไปอ่านได้นะคะ ในเว็บไซต์ประชาไทยนะคะ ก็เป็นเอกสารนะคะที่เป็นเอกสารของทางกองทัพนะคะแต่คราวนี้สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าก็คือว่าทางกองทัพเองก็ออกมาตอบโต้นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คะโดยส่งเสไก่อูนะคะพลเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดนะคะโฆษกกองทัพบกเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีเว็บไซต์ประชาไทยได้เผยแพร่เอกสารโดยอ้างว่าเป็นเอกสารของสอช
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับแนวปฏิบัติการใช้อาวุธเพื่อรักษาที่ตั้งจุดตรวจด่านตรวจของช่วงสลายชุมนุมเมื่อปี ห้าสาม ระบุหากมีผู้ก่อเหตุหากผู้ก่อเหตุใช้อาวุธแล้วอยู่ปะปนกับผู้ชุมนุมให้เจ้าหน้าที่งดใช้อาวุธยกเว้นถ้าในหน่วยมีพลแม่นปืนให้ทำการยิงเพื่อหยุดยั้งการก่อเหตุได้และหากไม่สามารถยิงได้สามารถร้องขอพลซุ่มยิงหรือ sniper จากสอชได้แล้วก็ระบุว่าเอกสารอันนี้นะคะแนวปฏิบัติเนี่ยเป็นเอกสารฉบับจริงนะคะเสไกอูบอกแต่ผู้ที่นำเอกสารฉบับนี้มาปล่อยเข้าใจว่ามีนัยยะเรื่องอื่นเพราะว่าเอกสารมีอยู่ห้าแผ่นแต่เลือกนำแผ่นสุดท้ายมาปล่อยแล้วก็เสไกอูก็บอกว่าทั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องเก่าแล้วทั้งหมดนะคะก็เก่าแล้วนะคะตั้งแต่ปีห้าสามจนบัดนี้นะคะเก่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จริงจริง
จริงค่ะ <laughs> ผมในฐานะโฆษกสอชในตอนนั้นได้เล่าให้สังคมเข้าใจมาโดยตลอดว่าการปฏิบัติงานของสอชยึดหลักสากลจากเบาไปหนักซึ่งทั้งหมดอยู่ในเอกสารแผ่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่แต่แผ่นสุดท้ายเราได้อธิบายความว่าหากเราปฏิบัติจากหนักไปเบานั้นไม่สาม
จากเบาไปหนัก
จากเบาไปหนักนั้นดิฉันก็แปลงให้เขาเลยเรียบร้อย
ค่ะ
<laughs> ไม่สามารถจะระงับยับยั้งการปฏิบัติที่ผิดกฎหมายก่อให้เกิดอันตรายต่อพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์และเจ้าหน้าที่ได้เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้พลแม่นปืนระวังป้องกันแต่ไม่ใช่ sniper นะคะ
ค่ะ
เป็นพลแม่นปืนนะคะคราวนี้พลเอกสรรเสริญก็กล่าวต่อนะคะว่ากองทัพบกเนี่ยไม่เคยใช้ sniper นะคะ
จริงเหรอคุณคุณอ่านอะไรผิดภาษาไทยคุณดีพอหรือเปล่า
นี่ต่อฟัง และฟังไก่อูค่ะเสไก่อูบอกว่าเราเรียกเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติว่าพลแม่นปืนไม่ใช่
<laughs>
sniper แต่พลแม่นปืนเข้าใจไหม
เข้าใจ
ระวังป้องกัน เป็นพลแม่นปืนระวังป้องกันส่วนใครจะไปเรียกอะไรก็เรื่องของเขาแต่ส่วนใหญ่พยายามจะเรียกให้มันดูน่ากลัวว่า sniper คือพลซุ่มยิงไม่ได้บ่งบอกว่าซุ่มยิงอะไรอย่างไรก็ตามพลแม่นปืนระวังป้องกันชื่อยาวมากนะคะหากมีผู้ใช้อาวุธทำร้ายประชาชนและเจ้าหน้าที่เพื่อให้ถึงแก่ชีวิตหรือบาดเจ็บพลแม่นปืนระวังป้องกันจำเป็นต้องปฏิบัติงานของเขานะคะแล้วก็ยังมีรายละเอียดอีกว่าหากมีผู้ถืออาวุธสงครามปะปนอยู่กับประชาชนหากทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะคะหากอ่านในเอกสารให้ละเอียดจะมีข้อความเหล่านี้อยู่นะคะแล้วก็ เสไกอูก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นความพยายามของกลุ่มที่ต้องการที่จะสร้างทำให้สังคมเข้าใจคลาดเคลื่อนว่ากองทัพทำอะไรที่รุนแรงเกินกว่าเหตุกองทัพทำร้ายประชาชนผู้ชุมนุมซึ่งเขาปล่อยข้อมูลเพื่อเสริมภาพที่เขากำลังสร้างอยู่แต่เราคงไม่กังวลเพราะไม่ใช่เรื่องใหม่เราได้ชี้แจงมาหมดแล้ว
สรุปแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
sniper นะคะ เป็นพลอะไรนะ
ซุ่มอะไรนะ
ระวังป้องกัน
ระวังพลแม่นปืน
แล้วก็มีหน้าที่ระวังป้องกัน
ค่ะ
พลแม่นปืนระวังป้องกันค่ะคุณ
พลแม่นปืนระวังป้องกันก็คือว่า
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกระชับพื้นที่ขอคืนพื้นที่นะคะ เขาไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆทั้งสิ้น
ไม่ไม่ใช่สังหารหมู่กลางเมืองอะไรทั้งสิ้นเลย
แล้วเขา
อืม
เข้าใจผิด
พลพลแม่นปืนระวังป้องกันเหล่านี้จะไม่ทำร้ายคนคนธรรมดานะคะเขาจะเลือกทำร้ายเฉพาะคนที่มีอาวุธสงครามอยู่ในมืออาวุธสงครามเช่นพลุตะไลธงนปช
ค่ะ
ตีนตบ
ค่ะ
แล้วก็
ขอ
หนังสติ๊ก
<laughs> หนังสติ๊ก
ขอเสริมนิดนึงนะคะคือดิฉันคิดว่าสิ่งที่เสไกอูพูดเนี่ยฟังยังไงก็ดูดีค่ะคือ
ค่ะ
ค่ะ
ฟังยังไงก็ถูกต้องแน่นอนทหารจะไม่ทำร้ายประชาชนแต่ถ้าคุณผู้ชมมีเวลาอ่านรายงานของศปช แล้วมีเวลาไปเข้าร่วมเสวนาดูคลิปนะคะอย่างอาจารย์เวียงรัตน์เนติโพเนี่ยเคยเปิดส่วนที่แกทำก็คือสี่แยกตรงประตูน้ำไปจนถึงสามเหลี่ยมดินแดงนะคะแล้วก็อธิบายแต่ละเคสที่ถูกสังหารที่ถูกยิงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตายนะคะโดยมีภาพของวิดีโอมีตำแหน่งของผู้ชุมนุมปะทะกับตำแหน่งของทหาร
ค่ะ
นะคะถ้ากองทัพบกบอกไม่เคยใช้ sniper แต่ภาพหลายภาพก็คือชี้ให้เห็นว่าไม่ใช่เป็น sniper แต่เป็นพลแม่นปืนระวังป้องกันที่เล็งไปยังจุดสำคัญต่างๆและหลายคนที่ชุมนุมไม่มีอาวุธอยู่ในมือในกรณีของเคสที่อาจารย์เวียงรัตน์ศึกษา
อย่างน้องเชออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เด็กอายุสิบเจ็ดอะใส่ชุดนักเรียนด้วยนะคะแขกก็ไม่แน่ใจว่าเขาดู
ใส่ชุดไปเวทพี่แขก
ชุดไปไม่ได้ใส่ชุดนักเรียน
อืมไม่ได้ใส่ชุด
ไม่ได้ใส่
เนอะโอ
นักเรียน
ค่ะ
เคแต่ว่าก็เป็นเด็ก
ค่ะ
แล้วก็ในวิดีโอที่เราเห็นเนี่ยก็คือเขา
ค่ะ อืม
ก็มามือเปล่านะเดินคือเดินมาดูเหตุการณ์ด้วยความอยากรู้อยากเห็นแขกก็ไม่แน่ใจว่าพลระวัง
ค่ะ
ป้องกันเนี่ยเขาเห็นเด็กคนนี้มีจะไปสร้างอันตรายอะไรแก
ซึ่งเนี่ยมันจะตรงข้ามกับ
เออค่ะ
กรณีระเบียบจากเบาไปหนักที่กองทัพบกอ้างอยู่เสมอค่ะเพราะเราเห็นได้ชัดเลยว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ได้มีความพยายามที่จะเข้าไปยิง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ทหารแต่ว่าถูกยิงกลับมาและในมือเนี่ยบางคนก็คือเห็นชัดว่าถือหนังสติ๊กอยู่ในมือค่ะ
อืม ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ